สวัสดีครับผมคือป๋าหลาด วันนี้เราก็อยู่กับช่วง 3 ป๋องกาวอีกครั้ง คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน เป็นเพียงคลิปที่จะมาป้ายกาวใส่คุณเท่านั้น วันนี้จะมาอยู่กับเกม Crypto Car Crypto Car มีการอัปเดตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะมาพามาดู roadmap กันก่อน ใน roadmap เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ quarter 4 2021 ก็จะมีการอัปเดตคือ โหมดที่จะเข้ามาก็คือต่อจาก Fusion นะครับ ก็จะเป็น Car Lottery แล้วก็ PvP Racing ส่วน quarter 1 2022 นี้ก็จะมีที่น่าสนใจก็คือ มี Car Workshop ที่เราจะสามารถถอดไอเทมที่เราติดตั้งที่รถออกได้ แล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็ Stake Level ในโหมดนี้ก็คือจะมีการทำที่ตัวอู่นะครับ ตามที่ผมหาข่าวมา จากนั้นตัวไอเทมเนี่ยเราจะสามารถวางขายที่ตลาดได้แล้ว แล้วก็จะมี Limited Car Box ซึ่งจะเป็นหนึ่งไฮไลท์ที่เราจะพูดถึงกันในเรื่องนี้ ส่วน Car Depreciation เนี่ย ก็คือมันเป็นการเสื่อมค่าของรถนะครับ เดี๋ยวดูแปลไทยกันเลย นี่ครับก็คือรถจะเสื่อมค่าลง รายได้จากทั้งหมดจะกลับสู่ที่ Reward Pool ซึ่งคาดว่าพอรถมันเสื่อมค่าเราอาจจะต้องเอาไปซ่อมที่อู่นะครับ จากนั้นก็จะมีการประมูลอู่รถยนต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโหมดเครื่องบินปะทะรถ ในไตรมาส 2 ปีหน้าก็จะมีการรองรับหลาย chain ก็คือจะไปที่ chain ของ Solana นะครับ ทีนี้มาดูที่โหมด PVP ที่เราจะมาคาดเดา gameplay ของมัน ผมมาที่ตัวของ White Paper นะครับ ก็คือ PVP Racing เนี่ย ก็คือเขาจะมีบอกว่าผู้เล่นสามารถแข่งกับผู้เล่นอื่นได้ จะเป็นการแข่งแบบ 2 คน 5 คน และก็ 10 คน ส่วนรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็น Material หรือวัตถุดิบนะครับ แล้วก็มีค่าประสบการณ์เอาไว้อัพเลเวลรถ แล้วก็มีโทเค็นก็คือจะได้เหรียญ C Car PVP บอกไว้แค่นี้นะครับ เรายังไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ ก็จะพามาดูต่อที่โหมดอัปเดต car อัปเดต car เนี่ย เราจะสามารถอัปเดตเพิ่ม speed ของรถ power ของรถ ค่า diff แล้วก็เพิ่มถังน้ำมันให้วิ่งได้หลายรอบมากขึ้น ทีนี้พอมาดูที่ item box นะครับ ก็คือตัวไอเทมที่เราจะติดตั้งที่รถเรานี่แหละ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะแปลไทยกันเลยจะได้ดูไปพร้อมๆกัน ในผลกระทบของในโหมด PvP ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเกี่ยวกับพลังหรือค่า power มันจะมีการลดลงทุกครั้งนะครับที่คุณเกิดการชนกันในระหว่างแข่งขัน เมื่อรถคุณชนกับคันอื่นมากๆ จะทำให้ค่า power ลดลงเรื่อยๆ และคุณอาจจะวิ่งไม่ถึงเส้นชัยนะครับ ส่วนไอเทมที่ 2 ก็คือความเร็ว จะมีตัวเร่งความเร็ว ก็จะเหมือนไนโตรในเกมอื่น ถ้าพวก ที่เคยเล่นเกมรถแข่งนะครับ บางเกมเขาจะเรียกไนตัสนะ เราจะมีไนตัสใช้กันนะครับ ก็คือจะทำให้คุณเร่งความเร็วได้ในระดับหนึ่ง และสุดท้าย ก็คือค่า drift ในค่า drift ที่สูงขึ้นเนี่ย จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ราบรื่นในการเปลี่ยนเลน เช่นเดียวกัน ในค่าเนี้ยเมื่อคุณชนกับรถคันอื่น มันจะเป็นเหมือนค่า luck นะครับ หรือค่าโชคดีก็คือ ชนแล้วอ่ะ เราจะไม่สูญเสียค่า power จากข้อมูลที่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะ พอจะมองภาพออกเป็นว่าเกม PVP เนี่ยจะมีรถหลายคันเลยวิ่งใน สนามแข่งหรือในเส้นทางที่แข่งกัน แล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนได้ และก็อาจจะชนกันได้นะครับ ทีนี้ ก็ถ้าเราอยากแซงคันอื่น เราอาจจะหาจังหวะดีๆ กดใช้ไนโตรไปนะครับ เพื่อจะเร่งแซงเพื่อขึ้นนำ ก็โหมด PVP ก็ น่าจะคาดเดากันตามนี้นะครับ ส่วนต่อไป อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือ กล่อง Limited Box หรือรถแบบ Limited หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ มาดูกันว่ารถ Limited เราน่าจะมีคันไหนบ้าง ผมพามาดูที่หน้าแรกเลยนะครับ ก็คือ หลายคนจะเห็นละ ว่า ในหน้าแรกของเว็บไซต์นี่มีการเขียนไว้ว่า Limited ตุกตุกและ Limited Hutigo เดี๋ยวขยายภาพมาดูนะครับ ในภาพเนี่ย ก็จะมีเขียนกิมมิกไว้เล็กๆ อย่างรถตุ๊กๆของเราเนี่ย ก็น่าจะเป็นคันที่หนึ่งที่เป็นรถ Limited มีการเขียนข้างๆไว้คริปโตตุกตุก ส่วนตัว Limited ฮูติโกเนี่ยก็จะเขียนไว้คริปโตฮูเตียว ไอฮูเตียวเนี่ยในภาษาเวียดนามแปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะเป็นรถขายก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง พอเราดูรายละเอียดนะครับ เราจะเห็นว่ามีหม้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีถ้วยก๋วยเตี๋ยวอยู่ ถ้าอนาคตมีการแบบใช้ ability รถเนี่ย น่าสนใจนะแบบใครจะขี่แซงเราเนี่ย เราก็เอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวปาใส่ เพื่อให้รถคันนั้นอาจจะช้าลงหรือติดสตัน <laughs> น่าสนใจ น่าสนใจ ก็จะมี 2 คันนี้แล้วนะครับ ที่น่าจะเป็นรถ Limited ส่วนคันที่ 3 คันที่ 3 หลายๆ คนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ จะเป็นรถคันนี้ครับ คันที่มันลอยๆอยู่เนี่ย สีดำๆ รถคันนี้มีชื่อว่า อ่านว่าอะไรเนี่ย เดโลเรียน ไอเดโลเรียนเนี่ย เป็นรถที่มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็ถูกนำไปใช้ดัดแปลงในหนังชื่อดังในอดีต คือเรื่อง Back to the Future ซึ่งดีไซน์ที่เห็นในภาพเนี่ย เป็นดีไซน์จากในหนังเรื่องนั้นนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่ 3 ที่เป็นรถ Limited ส่วนรถคันที่ 4 หลายๆ คนอาจจะไม่สังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีคันนี้ครับ คันสีออกน้ำเงินน้ำเงินคันเข้มๆคันนี้ ตัวรถคันนี้มีโมเดลที่ปั้นไว้ในเว็บด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ในหน้าประมูลของอู่รถสิงคโปร์ เมื่อเราขยายมาดูครับเนี่ยเราจะเห็นรถคันนี้ปั้นโมเดลไว้อยู่ แล้วก็ในตัวของ Crypto City Map ก็จะมีโมเดลอยู่ครับ แต่ว่าเป็นรถคันสีขาวๆอยู่ ยังไม่ได้ลงสีเอาไว้ ถามว่าคันนี้มีโอกาสที่จะเป็น Limited คันที่ 4 ยังไง ผมมองว่ามันจะคล้ายกับรถคันหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเรียกเล่นๆกันเป็นภาษาไทยว่า เส้นขอบฟ้า หรือก็คือ Nissan Skyline นั่นเองนะครับ พอผมลองหาข้อมูลและเทียบดูแล้ว ก็จะได้คล้ายๆกับคันนี้ครับ Nissan Skyline GTS-R R31 เนี่ยเราจะเห็นตรงฝากระโปรงจะมีรอยขีด แล้วก็มีไฟหน้าประดับข้างหน้าครับ จะคล้ายๆกันมาก ซึ่งผมคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นรถ Limited คันที่ 4 ส่วนคันที่ 5 เดี๋ยวผมจะพาไปดูมันจะอยู่ในตัว White Paper อยู่ นี่ครับจะมีรูปอยู่ตรงนี้ถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นรถ Formula 1 หรือรถ F1 คันนี้นะครับ แล้วก็รถคันสีเขียวๆเบอร์ 69 ซึ่ง 2 คันนี้น่าจะเป็นรถ Limited คันที่ 5 และคันที่ 6 ที่ผมคาดการเอาไว้นะครับ ต่อไปคันที่ 7 เดี๋ยวจะพามาดูที่ฝั่งสติกเกอร์ที่มีใช้ใน Telegram คันนี้ครับ จะมีรถคันสีขาวๆคันนี้ที่มีบันไดอยู่ข้างบน รถนี้มีชื่อว่า Uno Com Escada เจ้า Uno Com Escada ทำไมถึงมีโอกาสเป็นรถ Limited คันที่ 6 นะครับ เอ้ย คันที่ 7 สิ โทษทีครับ พอเราผมลองค้นหาข้อมูลใน Google นะครับ จะพบว่า รถที่มีบันได อยู่บนหัวเนี่ย มันมีจริงนะทุกคน ซึ่งตัวคันนี้ก็น่าจะเป็นรถ Limited คันที่ 7 ส่วนในสติกเกอร์ ที่อยู่ใน Telegram อีก 2 คัน จะเป็นรถ จาก ค่าย Lada ก็คือจะมี Lada 2107 และ Lada Riva สองคันนี้ก็จะเป็นรถที่ปัจจุบันเนี่ย ถูกจัดเป็นรถประเภทคลาสสิกแล้ว ที่ผมหาข้อมูลก็คือมันจะดังๆอยู่ในแถบยุโรปนะครับ ก็ สำหรับกาวที่ มอบให้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็จะลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ กะ3ป๋องกาวต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ